พี่ มาดูเร็ว มา ดูสิ มีรอยร้าวที่หินทั้งสองก้อนนี้ รูปนี้ผมถ่ายหลังกลับบ้านครั้งที่แล้ว เพื่อที่จะเอาไปอวดเพื่อนๆ รูปนี้คือหินฮวาซีที่ผมถ่ายบนเตียงพี่เขยคราวนี้ ดูสิ มีรอยร้าวหมดเลย
จริงด้วย ครั้งแรกที่พี่เจอหินอุกกาบาตบนหินไม่มีรอยร้าว
นี่พี่ ดูสิ บนหินฮวาซีกับหินอุกกาบาตของพี่ ต่างมีรอยร้าว หินฮวาซีเป็นรอยใหม่ แถมใหญ่ขึ้นด้วย
หรือก็คือ ทุกครั้งที่ข้ามเวลา หินอุกกาบาตจะเกิดรอยร้าว ยิ่งข้ามไปมาเยอะเท่าไหร่ รอยร้าวจะยิ่งใหญ่ขึ้น
ใช่ ดังนั้นการข้ามเวลาไม่ได้ส่งผลย้อนกลับอะไร ดูสิ เราไม่เห็นเป็นอะไร คราวก่อนที่เขาบาดเจ็บก็เป็นเพราะสาเหตุอื่น ไม่ใช่ว่าเพราะอยู่ด้วยกันหรอก
งั้นการข้ามเวลาน่าจะจำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่ได้ส่งผลอะไร ใช่ไหม
ใช่
อันจิงเจ้า อันจิงเจ้า เจ้าฟื้นแล้วเหรอ
เจ้าสำนักน้อย
ข้าได้ยินที่พวกเจ้าพูดกันแล้ว
อันจิงเจ้า ครั้งนี้เราไม่ต้องแยกจากกันอีกแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้เจ้าพูดทำร้ายจิตใจข้ามาก ข้าโกรธแล้ว และความโกรธนี้ คงไม่หายไปง่ายๆ